สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในตำบลหวังกัง อยู่ตอนเหนือของมณฑลอันฮุยนะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจว่าเขามีประชากรอยู่ประมาณ ห้าหมื่น คน แล้วก็มีชาวไร่ชาวนานั้นมาทำเกี่ยวกับเรื่องของโอท็อปครับ ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน คน ผลิตสินค้าออกมาปีหนึ่งประมาณ สี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียว เท่ากับว่าถัวเฉลี่ยคนหนึ่งนั้น มีผลผลิตต่อหัวต่อปีประมาณ สี่แสน กว่าเกือบ ห้าแสน บาทครับ ทุกปีนั้นส่งออกเกือบ สองพัน ล้านบาทไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งไต้หวัน หรือข้อสำคัญครับ ประเทศไทยครับ ยังมาซื้อปีละประมาณ สามสิบ คอนเทนเนอร์ ทำไมเขาถึงทำได้อย่างนั้น ประมาณ ห้าร้อย ปีที่แล้ว คนเขาก็เริ่มทำโอท็อปกันแล้ว หลักการในการทำงานหัตถกรรมของเขานั้น ขั้นตอนแรกนั้นเลือกวัตถุดิบว่าเลือกวัตถุดิบอย่างไร ถึงจะได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดี อันที่สองนั้นมีการที่จะมาทำยังไงให้คุณภาพวัตถุดิบนั้นดีขึ้น ด้วยการดึงด้วยการขึง ด้วยการลมควัน ด้วยการตัดต่อ ด้วยการอะไรก็แล้วแต่ ทำให้วัสดุวัตถุดิบของเขาเป็นที่นิยมชมชอบกัน ในต่างประเทศมากมาย งานโอท็อปของเขานั้นมีประชากรในตำบลตำบลหนึ่ง สองหมื่นสองพัน คน ปรากฏว่ายอดการผลิต หรือรายได้ของตำบลนี้ ตอนนี้มีมากกว่าโอท็อปทั้งประเทศไทยซะอีก ท่านผู้ชมครับลองดูสิครับ นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าทำอย่างไรในประเทศไทยของเรานั้นจะมาทำแบบทางประเทศจีนเขาได้ครับ สิ่งที่ประเทศจีนเขาทำอยู่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ล้วนมาจากภูมิปัญญาในอดีตทั้งสิ้น นี่ก็คือสิ่งที่ประเทศจีนนั้นประสบความสำเร็จรัฐบาลนั้นเข้ามาสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยครับ ก็คือเรื่องของการตลาด รัฐบาลจีนนั้นได้มีการจัดกวางตุ้งแฟร์เป็นเวลา สามสิบ ปีมาแล้ว สามารถขายสินค้าจีนไปได้ทั่วโลก เราควรจะมีงานจัดแบบกวางตุ้งแฟร์ขึ้นในประเทศไทยทุกๆปีและปีละหลายๆครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านสามารถที่จะนำสินค้าที่ตัวเองผลิตนั้นขายออกไปสู่ต่างประเทศได้ ต้องอย่าลืมนะครับว่าประชากรโลกนั้นมีถึง เจ็ดพัน ล้านคน ประชากรไทยนั้นมีแค่ หกสิบเจ็ด ล้านคนเท่านั้นเอง การที่เราสามารถที่จะขยายตลาดไปสู่ เจ็ดพัน ล้านคนได้นั้น หมายความว่าเรามีตลาดครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรม คราวหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ